ค่ะ
ท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้นะผมมาที่ร้านโจ้สติกเกอร์ เป็นอย่างผมคือบ่ไปร้านอื่น เพราะว่าผมได้เคยมาอาละวาดไอ้โจ้กับอันเอ้ยหลอดนี่ ตั้งมันเป็น20 กว่าปีแล้วบ่ส่วนหลายผมเป็นคนอาละวาดคนได้ ผมเป็นคนอยู่บ่สุขได้มื้อนี้ผมก็มาอาละวาด ผมจะทำสติกเกอร์ ยันต์แมงป่องมหาลาภ
อ่า
ภูผาขาม สำนักสงฆ์ภูผาขามบ้านห้วยยาง รุ่นที่1หลวงพ่อเตรียมไว้สำหรับงานสงกรานต์และก็งานกฐินที่จะถึง เพิ่นเราบอกว่าให้ไปหาร้านที่ทำแล้วมีฝีมือ ยักฝีมือฝีหยังล่ะครับ ผมเฮ็ดมานี่มันจักเท่าใดปีแล้วครับ ผมก็เล็งมาที่นี่เลย รับประกันคุณภาพ และก็ราคานะกะบ่ต้องให้ผมไปต่อหรอกเราลดให้ผม หรือเราก็แถมว่างวดที่แล้วนี่ ยันแมงป่องมหาลาภสติกเกอร์เล็กๆ รุ่นน่ะแถมมาตั้ง100-200แผ่นนะครับ ร้านอื่นเขาสิแถมให้ผมบ่งวดนี้เนี่ย โอนให้เลย 4,000 บาท แต่ถ้าหากมีท่านผู้ใดสนใจจะมาเพิ่มเติมก็บอกมา เพราะว่าเฮาได้เฮ็ดให้พระพุทธศาสนา เวลาคนไปรดน้ำสงกรานต์ที่ภูผาขามรดน้ำเจดีย์ไปดูมิติแห่งกาลเวลา ไปดูพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์แถวๆนั้นนะหลวงพ่อเพิ่นก็สิแจกให้ เราบ่ได้คิดเงินใด แจกให้ติดให้ในเคสโทรศัพท์ต่างๆ หรือไปติดบ้านติดรถเฮาก็สิได้วัตถุมงคลคลายร้อนผ่อนกระหาย สกลนครเนี่ยฮ้อนตับแลบเนี่ยเบิ่งดูจากที่อันตับใหญ่เนี่ยกลายเป็นตับแลบเลย เพราะฉะนั้นอยากเห็นสติกเกอร์มาที่โจ้สติกเกอร์เบอร์โทรอย่างเฮ้
ครับ 0042713 442
442 งวดนี้
ครับผม
อย่าลืม 442 คือ4หลายเถื่อ <laughs> โอเค
ครับ
อ้าวคัด มื้อนี้ผมไปถ่ายนางตุ๊ตู่ผมไปถ่ายนางตุ๊ตู่วัน
โอ้ย